ได้เวลากินข้าวแล้วเด้อ เด้อ เด้อ มาเด้อ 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 กิน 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 เรียบร้อย เจียไก่เรียบร้อย ร้อยเรียบ โอ้ ขอกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ให้อาตมานำเนี่ย ให้ผู้ข้านำเนี่ยเด้อ อ้าว คลิปนี้ แลงนี้ก็ขอยุติไว้สักก่อนเด้อ สวัสดีครับ